ตระกูลขับไล่ตุนบินลพบุรีวันนี้โชว์ ตามมาตามมาตามมา โอเคทันไหมอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดครับตุนบินลพบุรีครับ โอเค
มันไม่ทันอ่ะป๋อมาถ่ายไม่ทันอ่ะ
ต้องตั้งภาพหน่อยเว้ย เฮ้ยเครื่องบินยังไม่กลัวฝนเลยโคโยตี้แม่งกลัวนม
นะครับก็จะเป็น sound concept ดีๆเสียงตึ้งๆไม่แน่นสวยนะฮะ
ไอ้ดีนะเดี๋ยวต้องตุน F16 ไล่ชนเลยนะโอเค
ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับนะฮะไปดูครับตามรถตามร้านเนี่ยจะมีป้ายแต่ละร้านแต่ละร้านอยู่
ครับผม
ชอบร้านไหนก็คืออ้าวก็สามารถที่เป็นตัวเลือกได้
ติดต่อได้เลยขอเบอร์โทรนะฮะที่เจ้าของรถเลย
อ้าวถูกต้องนะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้นะ
ก็อยู่ที่ตรงกลางนะครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ 25 สิงหาคม